เมตร หรือว่า20 วา นะครับผมเนี่ยได้นะยัดยางเงี้ยนะ40 เมตรเลยนะครับผมแล้วอยู่ในเขตของเซเว่นอีเลฟเว่นอีกต่างหาก นะครับผมแล้วก็ลึกไปเนี่ย40 เมตร นะครับผม วางเท่าไหร่ครับ ถ้าเอาก็10%นะครับผมโดยปกติเนาะมาตรฐาน คุณด้วยรักนะครับ มาตรฐานของการวางเงินมัดจำมาเนาะ วางมัดจำไว้ก่อนแล้วอีก2-3 เดือนค่อยมาเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็10%เนาะโดยปกตินะครับผมเขาจะวางกัน10%ใกล้เซ็นทรัลไหมครับโอ้ไม่ใกล้ครับผมคุณดีนะครับผม200,000เลยครับ10%ก็ วาง10%ก็อยู่ประมาณ100,000อะนะครับผมอยู่ประมาณ100,000ครับคุณด้วยรักนะครับผมตรงนี้ไม่ใกล้เซ็นทรัลนะครับผมตรงนี้ห่างเซ็นทรัลประมาณ30 กิโล นะครับห่างจากเซ็นทรัลจังหวัดนครปฐมนะครับประมาณ30 กิโลเมตรขับรถประมาณ25-30